สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญไตรมาส 63 หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน พิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ ลักษณะเหรียญจะคล้ายเหรียญห่วงเชื่อมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นำเป็นรูปหลวงพ่อพัฒน์มานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อพายเงินนะครับ หน้ากากทองฝาบาท มีตอกโค้ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสมทบทุนสร้าง โรงพยาบาลหนองบัว สมทบทุนสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ และร่วมสมทบทุนสร้างศาลา100 ปีหลวงพ่อพัฒน์ องค์นี้เป็นหน้ากากทองฝาบาทนะครับ เหรียญคมชัดมากนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ มียันต์หลวงพ่อตรงกลางนะครับ รุ่นนี้จะตอกเลขไว้ที่ด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหน้ากล่องจะเขียนว่าไตรมาส 2563 หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ รุ่นนี้ออกแบบได้สวยงามนะครับ ลักษณะเหรียญคล้ายๆเหรียญโด่งดังในอดีต เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ที่น่าบูชา หน้าหลวงพ่อคมชัด จะมีหลายเนื้อให้เลือกบูชานะครับ วันนี้ก็พามาชม เหรียญไตรมาส 63 พิมพ์ห่วงเชื่อม หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ